ความสัมพันธ์จะยากมิในสังคมด้วยผู้ที่อาวุโสใครก็ตามนั้นน่ะก็ต่างก็มีการต่อต้านจะทำสิ่งนี้สิ่งนั้นแล้วพวกเขาก็ทำมาอย่างนั้นตั้งแต่ตอนเริ่มต้นแต่ว่าบาบาเองก็ไม่ได้ทิ้งความมีสัจจะสารของบาบาก็คือว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นสารของของพ่อเนี่ยฉันจะต้องให้สิ่งนั้น ความรู้นั้นมันดีมากเีการออมันมีการต่อต้านอยู่มากมายครอบครัวและอื่นๆนะเนี่ยก็สำคัญมากเป็นครอบครัวที่สำคัญมีชื่อเสียงว ไอทีเบนก็ไปที่ไอทีสถานไปดูบาวันไปดูบ้านต่างๆนะคะแล้วก็ได้เห็นบ้านของบาบาด้วยปัตเจอา์คนที่ต่อตาเนี่ยนะคะก็ได้เห็นบ้านของคนคนนั้นก็ได้กลายมาเป็นมิวเซียมค่ะพิพิธภัณฑ์แล้วก็เป็นบ้านที่สูงสักมากมาม่าเองก็อยู่ที่นั่นตอนที่ขึ้นศาลแล้วก็ขอให้ถือสัตว์ปฏิญาณ มาม่าบอกว่าฉันจะมีพูดหอกว่าพระเจ้าอยู่ในทุกคนทุกแห่งในเวลาเดยวกันอะไรก็ตามที่ต้องพูดก็จะมีพูดมีภาษามีทนายความก็บอกเกิดอะไรขึ้นทำไมเธอจึงไม่พูดล่ะมาม่าก็บอกว่า บอกว่ามันมีเวทมนต์ในดวงตาของรามาตุมารีเวลาที่เขาพูดเขาก็จะไม่มองมามาแต่ก็จะไม่มองเข้าไปในดวงตาพวกเขาไม่ได้มีความกล้าหาญเทคนนี้เองบาบาจึงบอกว่า ในตอนนั้นี่ยผู้ทรงอำนาจบาบาผู้ทรงอำนาจอยู่กับลูกแล้วก็จะได้พลังทั้งหมดของบาบาว่บาบาาบอกว่าเราตัวผู้ทำตามผู้ติดตามรัฐบาลที่ทรงอำนาจสํานึกรู้มันก็จะมีพลังามากในสํนึกรู้ในเวลาที่เหมาะสม ลูกมีความคิดที่เหมาะสมก็จะได้รับพลังมากมายดังนั้นบาบาบอกว่าเมื่อชักตีมีความกล้าหาญแน่นอนที่ผู้ทรงอำนาจจะช่วยเหลือนังสิงนั้นไม่เคยกลัวใครนังสิงวันนั้นปราศจากความกลัว ไม่มีแม้กระทั่งความกลัวของการไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้กลายไปเป็นตัวของพลังแห่งสัจจและพูด้วยความซาบซึงมองดูทุกสิ่งด้วยความซาบซึ้ง อะไรล่ะที่คือความซาบซึ้งนั้นเราคือผู้ที่ทำตามรัฐบาลที่ทรงอำนาจมันไม่ควรจะมีความกลัวใดๆอยู่บนใบหน้าสิงลูแต่มันควรจะเป็นความซาบซึ้งของพระเจ้าเราคือผู้ที่ทำตามรัฐบาลที่ทรงอำนาจมีสึกรู้นี้และทำให้อะไรก็ตามที่ไม่ถูกต้องแม่นยำนั้นถูกต้องแม่นยำ यथारथ में लाना है एक बार बहुत बड़ा केस था ครั้งหนึ่งค่ะมันมีเรื่องราวที่ใหญ่โตมาก k บอกกับบ a บาว่าสิ่งมันไม่เกิดสิ่งมันไม่เกิดบ a บาเองก็ไม่ได้ใส่ใจค่ะแล้วก็ลูกเพื่อนพูดอย่างนี้อย่างนี้ให้ไปที่ศาลเนี่ยบอกแบบนี้แบบนี้ไม่ใช่ว่าจะทำให้ไอ้นธ้อะไรยนงได้ยังไง แล้วก็ถามจะทำให้คดีดียังไงก็บอกบอกว่าไม่ลูกต้องพูดถึงสัจจะแล้วขอให้สัจจะถูกเปิดเผยดังนั้นบาบาเองก็ทำให้เรานั้นปราศจากความกลัวบาบาบอกว่าอะไรก็ตามที่มันไม่ถูกต้องทำให้มันถูกต้องหากเราพูดหากถ้าเราไม่พูดสัจจะแลาภใครหลักที่จะพูดสัจจะนั้นน่ะต้องถูกเปิดเผยอย่าได้ถูกซ่อนเร้นแต่พร้อมกันแต่ขอให้พูดด้วยความอ่อนหวาน คีรียามารยาตเองก็เป็นที่จำเป็นที่ต้องการในการพูดของลูกหากพูดเล็กน้อยด้วยความโกรธมันก็จะมองเห็นได้ในหนึ่งวินาทีมันดูเหมือนกับว่าเธอนั้นกำลังปกดตั้งตนเอง ทำไมจึงไม่เห็นด้วยมันมีความกลัวหรือมันมีไบเบรชันอะไรบางอย่างบาบาบอกว่าบนใบหน้าของลูกขอให้มีความซาบซึ้งดังนั้นจดจำเสมอว่าหากมันจริงใครกันหละที่กำลังบอกสิ่งนี้กับเรา ได้ดีอยู่ตรงนี้รามาประบายอยู่ที่นี่พวกท่านมีศรัทธากันอย่างมากมายอยู่อย่างไม่ไหววันไม่สันคลอนกับสัจจะฉันรู้สึกว่าบางคนเนี้ยในสถานการณ์ในชีวิตนั้นก็จะมาที่ทำให้เรานั้นปราศจากความกลัวอย่างสมบูรณ์จะให้โอกาสนั้น if you don't g หากเอาชนะมันไม่ได right. ้ล้วจะได้คะแนนหนึ่งร้อยคะแนนได้อย่างไรกันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้อย่างไรหากมีสถานการณ์ไหนก็ตามอย่าได้กลัวุพรบา บาม่าบาบาในหนังสือเล่มที่สองที่ถูกเล่นในตอนไหนก็ตามที่ต้องพูดก็จะพูดล่ะค่ะในตอนเริ่มต้นที่เรามามันมีการต่อต้านเยอะมากในเดลีในเดลีอะ ทุกที่อะค่ะทุกกำแพงและบังคับมันก็เหมือนจะมีการเขียนต่อต้านบรามาคูมารีเหตุนี้เองเหมือนกับบาบาบอกเอาไว้นะคะจนถึงเวลาสุดท้ายอย่าได้ทิ้งความอ่อนหวานบางทีเราก็รู้สึกขุ่นเคืองเราก็บอกว่าพูดในความโกรธกิริยามารยาทก็หายไปนั้นเราก็จะถูกกระทบก็จะไม่สามารถมีที่พนกับคนอื่นได้ตอนนี้เมื่อเราพูดกับเขา to something นั่นมันเป็นอำนาจที่จะพูดอะไรบางอย่างมันดูไม่ดีทำไมเธอจึงพูดแบบนี้มีสิทธิ์มีอำนาจแต่ความอ่อนหวานเป็นที่ต้องการดังนั้นให้ความใส่ใจกับสิ่งนี้ค่ะมี่ริยามารยาทความอ่อนหวานเป็นเรื่องที่สำคัญ ในคำพูดนะคะอย่าได้สูญเสียสิ่งนั้นอย่าได้สูญเสีย <and sweetness. S 2> สักจากในคำพูด <I 'm S 2> แล้วก็